รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ชวนผู้ที่สนใจสมัครอบรม Workflow กระบวนการทำงานทางสถาปัตยกรรม ตอบโจทย์การออกแบบพรีเซนต์งาน สิบถึงสิบสอง ตุลาคมนี้
คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี หรือ มทร.ธัญบุรี ชวนผู้ที่สนใจเข้าอบรม Workflow กระบวนการทำงานทางสถาปัตยกรรมเบื้องต้น เพื่อสนองความรวดเร็วในการออกแบบพรีเซนต์งานระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้อง เจ็ดศูนย์หนึ่ง อาคารคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มทร.ธัญบุรี คลองหก จังหวัดปทุมธานี ผู้เข้าอบรมจะได้พบกับทีมวิทยากรผู้มีประสบการณ์ทางสถาปัตยกรรม ได้แก่ อาจารย์สุธี บัวเล็ก ในหัวข้อการใช้ Prome เอ ไอ ในการสร้างภาพเสมือนทางสถาปัตยกรรม อาจารย์ธันวา คงชื่นใจ ในหัวข้อการใช้ Revit เพื่อใช้ขึ้นโมเดลและแบบพรีเซนต์เบื้องต้น และอาจารย์ภูมิภักดิ์ บุญถนอม ในหัวข้อการใช้ Define Render เพื่อทำงานพรีเซนต์ต่อเนื่องจาก Revit ทั้งนี้มีค่าสมัครอบรม หกพันห้าร้อย บาท หากสมัครก่อนสิ้นเดือนกันยายนนี้ ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รับจำนวนจำกัดเพียง สามสิบ คนเท่านั้น ผู้ที่สนใจเข้าร่วมการอบรม สามารถเข้าดูข้อมูลเพิ่มเติม และสมัครอบรมได้ที่ เฟซบุ๊ก คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ แปด เก้า หก หก ห้า สอง ห้า วันธนาบุญประเสริฐ วิทยุราชมงคลธัญบุรี รายงานค่ะ